U21 ไทยชุดนี้มีแต่เด็กหน้าตาดี สไตล์ดี ตบดี แล้วยังมีของอีก นี่ไม่ใช่แค่รายการ VTV Cup ธรรมดานะ แต่มันคือสนามทดสอบความรักครั้งใหม่ของแฟนวอลเลย์บอลไทยทั้งประเทศ ทีมนี้คือบทพิสูจน์ของอายุน้อยพลังเยอะ แต่จิตใจไม่แพ้ใคร ฝากกดติดตาม 168 Comment Channel ค่ะ กัปตันดาวกัตติกา การกลับมาของพี่สาวสายบู๊ที่เคยเล่น VTV Cup มาแล้ว 12 ปีก่อน ตอนนี้เธอกลับมาในบทบาทพี่ใหญ่กัปตันทีมของน้องใหม่ที่เต็มพลังวัยรุ่น นี่คือการส่งไม้ต่อที่น่าสนใจสุดๆ ก่อนอื่นแอดมินขอจับตาน้องๆ 7 คนเป็นพิเศษ น้องๆ คนอื่นอย่าเพิ่งน้อยใจนะ คุณผู้ชมจับตาเชียร์ใครไว้ เป็นใครกันอยากรู้คอมเมนต์มาด้วยค่ะ คนที่หนึ่งก็คือออมทรัพย์ ปพัชญาพลธรรม ตำแหน่งบีหลังที่เดือดที่สุดของรุ่นนี้ ใบเตย ณัฐธิมา กุบแก้ว หัวเสาที่จุดระเบิดพลัง 300%น้องกีตาร์วารุณี middle block บอลเร็วที่จิตใจเป็นนักสู้ น้องไอซ์ ขวัญณภัทรหัวเสาสายสมอง นิ่ง ความแม่นการอ่านเกม น้องน้ำฝนทิพย์สุดา middle block บล็อกแน่นรถถังบอลเร็วแห่งนครนนท์น้องชมพู่วรัทยา เซตเตอร์ สูงหัวไวเล่นได้สองมือ น้องนก วิลันยุพา หัวเสา สูงยาว เข่าดี ตบแน่น ท่าทางคล่อง บีหลังสายคลาสสิก คุณผู้ชม เรามาดูรายละเอียดกันแต่ละตำแหน่งกันเลย เริ่มคนที่ 1 ดาวกัตติกา แก้วพิน ตำแหน่งหัวเสาสูง 171 เซนติเมตร ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะ พี่ดาวลงเล่นให้สโมสรสุพรีม และก็ทีมชาติไทย โดยพี่ดาวเนี่ยค่ะเขาจะรับหน้าที่เป็นกัปตันทีม U21 ในการแข่งขัน VTV Cup 2025 นี้นั่นเอง จุดเด่นของดาวกัตติกาก็คือ หลังจากที่เรียกว่าห่างหายจากการแข่งขันรายการนี้นะ ไปถึง 12 ปี ดาวก็กลับมาลงสนามในรายการนี้อีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้ก็คือเคยลงเล่นร่วมแข่งขันเนี่ยในปี 2013 ให้กับทีม U20 ของไทยเช่นกัน ดาวนั้นมีประสบการณ์ในการค้าแข้งเรียกว่าหลายสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ มีประเทศไทยอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมีฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซียด้วย ซึ่งดาวกัตติกาเนี่ยเคยคว้ารองแชมป์ลีกไทยกับไดมอนด์ฟู้ดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 รวมถึงเคยเล่นให้กับสโมสรเวียดนามหลายสโมสรเลย ในการแข่งขัน VTV Cup 2025 ครั้งนี้นะ ดาวกัตติกาก็จะเป็นเรียกว่าเป็นหัวหน้าทัพนำทีม U21 ของไทย ที่เต็มไปด้วยพลังวัยรุ่น ลงสู้ศึกอย่างน่าจับตามองทีเดียว คนที่ 2 บีมกาญจนา ศรีใสแก้ว ตำแหน่งหัวเสาสูง 180 เซนติเมตร จุดเด่นของน้องบีมก็คือการเล่นที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสีย คือมีจุดตบที่สูงด้วยนะทำให้บอลตบของน้องบีมเนี่ยมีประสิทธิภาพทำคะแนนให้กับทีมได้นั่นเองค่ะ และก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยสาวน้อยคนนี้จะเพิ่มความแน่นอนในการพัฒนา skill เกมรับให้มากขึ้น และก็ก้าวขึ้นมาเป็นอะไหล่สำคัญของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ คนที่ 3 น้องไอซ์ ขวัญณภัทร นวลวรรณ์ตำแหน่งหัวเสาสูง 172 เซนติเมตร จุดเด่นของน้องไอซ์เนี่ยนะเป็นผู้เล่นที่แบบโดดเด่น มีความฉลาดในการเล่น มีความนิ่งอีกด้วยนะ การขึ้นตบที่แม่นยำอีกด้วย เกมรับก็แข็งแกร่ง และมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองอีกด้วย โอ้โห เรียกว่าคุณสมบัติครบเลย จึงได้รับการจับตามองในฐานะดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลของวงการวอลเลย์บอลไทยนั่นเอง คนที่ 4 น้องหยกนันท์นภัส มูลจะคำ ตำแหน่งหัวเสาสูง 175 เซนติเมตรสำหรับน้องหยกเนี่ยนะ ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสร Hand in Hand ราชมงคลธัญบุรี VC ค่ะ มีพัฒนาการที่เรียกว่าดีขึ้นดีขึ้น โดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้เนี่ยน้องหยกยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของความมุ่งมั่น ความตั้งใจในการฝึกซ้อม แล้วก็เรื่องของการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องทำให้น้องหยกเนี่ยค่ะเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถแล้วก็มีแววว่าจะพัฒนาไปได้อีกไกลเลย คนที่ 5 น้องออมทรัพย์ ปพัชญาพลธรรม สิงห์อีซ้าย ตำแหน่งหัวเสาสูง 176 เซนติเมตร โอ้โห คนนี้แหมคุ้นชื่อเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมาก จุดเด่นก็คือเรื่องของพละกำลัง การตบลูกที่หนักแล้วก็แม่นยำค่ะ พร้อมทั้งมีทัศนคติที่ดี อันนี้เนี่ยหาตัวจับยากเลยนะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นสูง ซึ่งเป็นจุดแข็งสำคัญที่ทำให้น้องออมทรัพย์เนี่ยถูกจับตาในฐานะดาวรุ่งสายบีหลังของวงการวอลเลย์บอลไทยนั่นเองค่ะ และเป็นตัวทำแต้มหลักของทีม คือด้วยพลังการตบลูกที่แบบว่าหนักหน่วง แม่นยำ แล้วก็รวดเร็วแบบนี้สามารถจะเจาะเกมรับของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ น้องออมทรัพย์ได้รับการยกย่องว่ามีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นทายาทของบีหลังระดับทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน และมีความเป็นผู้นำในสนามนั่นเอง ถ้าใครได้ดูจะรู้ว่าน้องเขามีคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆ ต่อมาคนที่ 5 น้องนกวิลัญยุพาอินจันทร์ตำแหน่งหัวเสาสูง 181 เซนติเมตร น้องนกได้รับการจับตาอย่างมากเลยในฐานะดาวรุ่งพุ่งแรงยุคใหม่ค่ะ และด้วยความสูงถึง 181 ถึง 183 เซนติเมตรเฉลี่ยนะคะ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเลยในตำแหน่งบีหลังแบบนี้ ก็คือช่วยให้น้องนกเนี่ยค่ะ สามารถขึ้นตบแล้วก็บล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะเกมรุกที่โดดเด่น โดยเฉพาะนะการขึ้นตบที่แบบหนักหน่วงแล้วก็แม่นยำ สามารถทำคะแนนสำคัญให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่อง น้องนกผ่านการติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่ U17 U19 แล้วก็ U20 ทำให้มีประสบการณ์ในเวทีนานาชาติ ก่อนที่จะขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ และด้วยสไตล์การเล่นที่เรียกว่าครบเครื่องอีกหนึ่งคนนะ ทั้งเกมรุกเกมรับแบบนี้ทำให้น้องนกถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนสำคัญของรุ่นพี่ในอนาคตอันใกล้ คนที่ 7 ใบเตย ณัฐธิมา กุบแก้ว ตำแหน่งหัวเสาสูง 181 เซนติเมตรสำหรับคนนี้คุ้นเคยกันดีนะคะ คือความสูงและพลังตบที่หนักหน่วงจริงๆ การกระโดดตบและการบล็อกที่สูง ความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม แล้วก็บทบาทหัวเสาที่มีประสิทธิภาพอีกหนึ่งคนทำให้ใบเตยนะคะเป็นหนึ่งในอาวุธเด็ดของทีมชาติไทยเรา และได้รับการเปรียบเทียบกับนักวอลเลย์บอลระดับโลกอย่างซารินะโคกะ อดีตกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอีกด้วยนะ ก็คือเรื่องความสูงในจุดขึ้นตบนั่นเอง ต้องบอกว่าใบเตยเนี่ยมีความสูงถึง 180-181 เซนติเมตรและสามารถกระโดดตบได้สูงถึง 3 เมตรอ่ะซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับตำแหน่งหัวเสาแบบนี้ทำให้ใบเตยสามารถโจมตีและบล็อกบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายๆ คนเอาใจช่วยใบเตยให้ไปแข่งรายการใหญ่ๆ ได้เยอะกว่านี้นะคะ เราทุกคนก็เชียร์ใบเตยด้วย คนที่ 8 น้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลาย ตำแหน่ง middle block สูง 185 เซนติเมตร สำหรับน้องน้ำฝนเนี่ยต้องบอกว่ามีการเล่นที่ชัดเจน เล่นในตำแหน่งบอลเร็วหรือว่า middle block ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องของความเร็ว แล้วก็จังหวะการเข้าทำที่เรียกว่าแม่นยำมากๆ จนน้องเนี่ยได้รับฉายาว่ารถถังบอลเร็วแห่งนครนนท์ก็ด้วยความโดดเด่นการเล่นแล้วก็เรื่องของโครงสร้างของน้องนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าสะท้อนถึงพละกำลังความแข็งแกร่งในการบุก และน้องเนี่ยนะได้รับรางวัลบอลเร็วยอดเยี่ยมอีกด้วย ในรายการแข่งขันระดับ Academy League โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ น้องน้ำฝน ซึ่งมีจุดเด่นเรื่องของความเร็ว ความแข็งแกร่ง การอ่านเกมที่ดี และความสามารถในการเล่นบอลเร็วที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะเลยกับการเป็นกำลังหลักในตำแหน่งบอลเร็วของทีมชาติไทยในอนาคตคนที่ 9 น้องจูภัทรวดีคำนวณ ตำแหน่ง middle block สูง 175 เซนติเมตร น้องจูคนนี้เนี่ยเป็นกำลังสำคัญของทีมตั้งแต่ U18 และ U19 ของไทยนะคว้าตั๋วไปแข่งชิงแชมป์โลกและก็ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือว่า MVP ในรายการแชมป์กีฬา 7 สีแชมเปี้ยนคัพ 2024 มาแล้ว น้องจูเนี่ยค่ะขึ้นบล็อกได้เรียกว่ามีประสิทธิภาพมาก สามารถจะบล็อกแล้วก็เปลี่ยนคะแนนได้บ่อยครั้งเลย ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญที่ช่วยทีมในเกมรับเลยค่ะ เกมรับของน้องจูเนี่ยแน่นช่วยประคองการต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมาก เรียกว่าครบเครื่องอีกหนึ่งคน ทั้งเกมบล็อกที่แข็งแกร่ง เกมรับแน่น และประสานงานกับเพื่อน ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูง และก็เป็นกำลังสำคัญของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยรุ่นเยาวชนในปัจจุบัน คนที่ 10 น้องกีตาร์วรุณีการลำ ตำแหน่ง middle block สูง 183 เซนติเมตร น้องกีตาร์ดาวรุ่งทีมชาติไทย U21 ได้รับการจับตามองอย่างมากเลยในช่วงหลังๆนี้นะ ก็เป็นเพราะว่าจุดเด่นและก็ศักยภาพที่โดดเด่นในสนาม แล้วยังความสูงที่แบบว่าสูงเนี่ยโดยเฉลี่ยคือตั้งแต่ 182 ถึง 184 เซนติเมตร คือข้อมูลประมาณนี้นะคะทำให้ได้เปรียบทั้งเกมรับเกมรุก โดยเฉพาะการเล่นบอลเร็ว แล้วก็การบล็อกซึ่งมีฝีมือการขึ้นตีบอลเร็ว แล้วก็ไหลหลังฉ่ำที่เรียกว่าเฉียบขาดจริงๆ สร้างความแตกต่างให้กับทีมเลยค่ะ น้องกีตาร์เนี่ยทำแต้มสูงสุดให้กับทีมชาติไทยด้วยนะ ในรายการใหญ่ๆ อย่างเช่น FIVB U21 World Championship 2023 ที่ผ่านมา สไตล์การเล่นแล้วก็ท่าทางการเล่นเนี่ยค่ะ มีคนบอกว่าคล้ายกับพี่หน่องปลื้มจิตถินขาว โดยเฉพาะท่าตีแล้วก็ท่าเสิร์ฟที่เรียกว่าโอ้โหถอดแบบมาเป๊ะเลยนะ หน่วยก้านก็ดี คล่องตัว มีพลังการกระโดดแล้วก็ตีบอลเหมาะกับตำแหน่งกลางแบบนี้ ยังมีพื้นที่ในการพัฒนาโดยเฉพาะการอ่านเกมบล็อกและเพิ่มความเร็ว และเพิ่มความคล่องตัว ไหลหลังฉ่ำมากๆแบบนี้ คุณผู้ชมเหลือฝึกอ่านบล็อกดีๆ เพิ่มความคล่องตัวอีกนิดนึง และก็ฝึกให้หนักๆอีกนิดนึงนะ โอ้โห รับรองอนาคตไปไกล ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่โค้ชแล้วก็แฟนกีฬาคาดหวังว่าน้องกีตาร์จะพัฒนาไปได้อีกไกล คนที่ 11 น้องตอง จิรัชชา น้าวประจุน ตำแหน่ง Libero สูง 175 เซนติเมตร สำหรับน้องตองเนี่ยมีความสามารถในด้านเกมรับที่โดดเด่น คล่องแคล่ว ไหวพริบดี แล้วก็กล้าแสดงออก เหมาะสมกับบทบาทตัวรับอิสระในทีมวอลเลย์บอลทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ คนที่ 12 น้องอิงค์ ณิชากร วันศุกร์ตำแหน่ง Libero สูง 157 เซนติเมตร โอ้โห คนนี้ไม่ต้องบอกเลยนะ อิงบินได้ โอ้โห เป็นไงคะ คนนี้สุดยอดจริงๆ มีจุดเด่นในด้านเกมรับที่เหนียวแน่น คล่องตัวสูง สไตล์การเล่นแบบ Libero ญี่ปุ่นเนาะตัวเล็กแต่คล่องตัวมากๆเลย แล้วก็มีทัศนคติที่ดีในสนาม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคุณสมบัติของนักกีฬาที่หาตัวจับยากเลยนะคะ เลยทำให้น้องอิงนะคะเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการวอลเลย์บอลไทย คนที่ 13 น้องแตงโมชลันทรตรงที่ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 172 เซนติเมตร น้องแตงโมเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองในฐานะมือเซตดาวรุ่งด้วยความกล้าเล่น จินตนาการสูง และก็มีศักยภาพในการพัฒนาเกมรุกของทีมในอนาคต จับตาดูน้องแตงโมให้ดี คนที่ 14 น้องชมพู่วรัทยา กางโสภา ตำแหน่งเซตเตอร์สูง 181 เซนติเมตรสำหรับน้องชมพู่นี่โอ้โห ชื่อคุ้นๆอีกแล้วนะคะ ส่วนสูง 179-181 เซนติเมตรโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะคะ ซึ่งถือว่าสูงมากนะสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ และเป็นข้อได้เปรียบในการเล่นทั้งรุกแล้วก็เกมรับด้วย กระโดดสูงทุบหนักเล่นได้ทั้งมือซ้ายมือขวาอีกอ่ะโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยทำให้น้องชมพู่เนี่ยค่ะได้เปรียบคนอื่นก็คือสามารถที่จะสร้างความได้เปรียบแล้วก็ความหลากหลายในการวางแผนการเล่นได้ น้องชมพู่จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่น่าจับตามองมากที่สุดในรุ่นใหม่ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะติดตามเชียร์น้องในรายการนี้ได้ เอาคลิปนี้นะคะเป็นคู่มือในการดูความสามารถของน้องแล้วก็ดูการเล่นของน้องๆกันนะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม168 Comment Channel ด้วยนะคะไปละสวัสดีค่ะ